ณการณบัดนี้ครับ
งานส่งสการตานคาบหลวงพ่อครับผม พระครูโอภาสปัญญาภิมณฑ์ครับผม เผาวันที่สิบเก้าครับแต่กำหนดเวลายังบ่ทราบแน่ชัดครับผม ครับผมเดือนนี้มีหลายงานนะครับ เป็นฤดูกาลของการส่งสการตานคาบของพระภิกษุสงฆ์ล้านนาครับผม น่าจะประมาณสองทุ่มนิดๆครับผม วัดอรุณโชติการามครับ หรือวัดริมออนตำบลออนใต้อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ผู้ที่เข้ามารับชมสามารถส่งดอกกุหลาบส่งของขวัญให้กันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคีเอทในการไลฟ์สดนะครับเนาะ งานส่งสการตานคาบของพระครูโอภาสปัญญาภิมณฑ์นะครับเนาะ สามารถส่งของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจกันได้เป็นการน้ำมันในการเดินทางเพื่อไปไลฟ์สดในตีๆต่อไปนะครับเนาะ สามารถส่งรางวัลเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเนาะเป็นดอกกุหลาบเป็น ของขวัญอะไรอย่างก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ เพื่อให้ผมได้ไป หาไลฟ์สดมาให้พอของงามๆมาให้พอกันนะครับเนาะ หลังจากฟ้อนต่อไปก็จะเป็นการวันตาคารวะแล้วก็จะเป็นการประชุมเพลิงศพหลวงพ่อพระครูโอภาสปัญญาภิมณฑ์นะครับเนาะ
ก้มหัวเนอ อ้าวจังฟ้อนสามชุดครบถ้วน